สวัสดีครับ มาครับมื้อนี้บ่าวเชนสิทอดส้มปลาสวายนะครับ พี่น้อง กินกับตำแตง กับไอ้เอียงก่อนล่ะ ต้มแซ่บเครื่องในงัวนะครับมื้อนี้ครับเมนูเนี่ยครับพี่น้องแม่บ่าวเชนเฮ็ดไว้นะครับส้มปลาสวายตัวใหญ่ๆเนี่ยครับเดี๋ยวสิเอาตอนใหญ่ๆเนี่ยครับไปทอดครับพี่น้อง นี่ มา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 แซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง กินทอดส้มปลาสวายครับมื้อนี้ เนี่ยครับ แม่บ่าวเชนเฮ็ดส้มไว้ ตำแตง ต้มแซ่บสดฮ้อนๆครับพี่น้องเฮ็ดเองกินเองคือเก่าล่ะครับ มา กินข้าวเที่ยงนำบ่าวเชนครับมื้อนี้อยู่บ้านพี่สาวนะครับ พี่น้อง ลองเบิ่งกันนะ ส้มไปด้วยอยู่บ่ นี่ครับ ทอดมาชิ้นเดียวครับย่านกินบ่เบิดครับพี่น้อง ส้มพอดีแซ่บ มาเด้อพี่น้องหาข้าวหาน้ำมากินพร้อมบ่าวเชนครับ <laughs> ต้มแซ่บเครื่องในงัว พอดีเปรี้ยวๆครับ ผักกาดเห็น นี่ โอ้ ยังร้อนๆอยู่ครับพี่น้อง <laughs> แซ่บอีหลีครับ <coughs> สดร้อนๆครับ อากาศเย็นๆ คำใหญ่ๆโลดครับพี่น้อง <laughs> อ๋อ เผ็ดจวดจัด บ่าวเชนตำเปรี้ยวหวานนะครับ รสชาติเปรี้ยวหวาน ส้มปลาก็ ส้มๆพอดีกินนะครับ เปรี้ยวๆ บ่ส้มแฮงครับ แม่เพิ่นเฮาก็เฮ็ดครับ เบิดพอดีครับ กินกับอันข้าวเหนียว คักอีหลีครับพี่น้อง <coughs> โอ้ เหงื่อแตกยางตายออกครับพี่น้อง เผ็ดตำบักแตง <laughs> ทอดส้มปลาสวายนะครับพี่น้อง กินกับตำแตง อันนี้ก็ต้มมาซดน้ำร้อนๆ โอ้ แซ่บคักอีหลีครับ เอาบรรยากาศอยู่ในบ้านพี่สาวนะครับมื้อนี้ มาฝากพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ บ่าวเชนก็ได้กินให้เบิ่งแล้วนะครับ ทอดส้มปลาสวายตำแตงเข้ากันครับพี่น้อง แซ่บคือเก่า ลองเบิ่งครับ เอาก็ต้องขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชมบ่าวเชนนะครับ คอยสนับสนุนนะครับ คอยกดไลค์กดแชร์ บ่าวเชนก็บ่มีคำอื่นนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ จากใจจริงนะครับ สุดท้ายนี่บ่าวเชนก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับ ติดตามไว้นะครับ ว่ามื้ออื่นบ่าวเชนสิได้หยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ